แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย
โอ้โห
เห็นส้องคนนี้เปลี่ยนท่าต้องเปลี่ยนบ้างแล้ว
อ่า
ต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องไม่จำเจ
เออ
ครับผมอ่าจำเจใกล้เทศกาลกินเจไง
ไม่จำเจแน่นอนค่ะ
เอ
อ่
เ
อรู้รู้เล่น
า
ออ
การเป็นการเล่นคำพี่บุ๊ค
ครับผมแต่เรายังคงแจกชัวร์ทุกวันใช่ไหมครับแพม
อืมอ่ะ อ่ะแน่นอนค่ะก็รอแจกของรางวัลนะคะเป็นเตาอเนกประสงค์ ทรี in วัน นั่นเองค่ะเหมือนเดิมเลยแค่รอรับสายเท่านั้น
ใช่แล้ว อืม
อ่าวันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Farm Daily Veggie Plus ครับผม
อ๋อ
อืม
อ่าสำหรับคนที่แบบอยากเสริมผักในมื้ออาหารของคุณนะครับ
เอ
โอ้ดี
ผม
อ
เลยเนี่ยป๊อปปี้เคยชิมแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย
ผมแอบชิมแล้วต้องบอกว่าชอบมากนะเพราะไม่มีกลิ่นความเหม็นเขียวของผักอยู่ในนั้นเลยคือทานได้
อืม
เออ
เรื่อยๆเลยสบายมากด้วย
คือคนไม่ชอบกินผักทานได้สบาย
ทานได้อันนี้การันตี
จะบอกว่าครั้งที่แล้วโปรโมชั่นเนี่ยได้แค่ห้ากล่องนะในราคาหนึ่งพันเก้าสิบ
ครับผม
แต่รอบนี้เท่าไหร่
หกกล่องครับผมหกกล่อง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท
เพิ่มให้อีก
ทานได้นานถึงสองเดือน
นี่ไง
อุ้ยคุ้ม
คุณผู้ชมต้องรีบโทรเลยค่ะวันนี้อ่ะ
ใช่แล้ว
ครับ อ่าแล้วช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับเข้าช่วงเทศกาลชมดอกไม้แล้วครับ
ค่ะ
วันนี้นะไทซ่าผมจะพาทุกคนไปแอวเชียงใหม่เจ้า
อืม
นี่อุ๊ยจองตั๋วเลยพร้อมแล้วอยากไป
อืม ครับผม
อ่ะไปตอนนี้เลย
ไม่ค่ะรอ
อ่ะไปอ่ะ
ไม่อายุก่อนทำได้ทำรายการด้วยกัน
ก่อน
อ่า
ก่อนเออเออนะ
เออก็ใช่ไงนี่ไล่นะเนี่ย
หยอกหยอกไงหยอกไง
เออ
เอามาจัดรายการก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมมีอาหารสุขภาพนะครับร้านนี้นะเขาเป็น
ครับ
อืม
ตำนานเลยนะขายทั้งอาหารเจและอาหารมังสวิรัติทั้งปีเลย
โอ
เออ
จะเป็นร้านอะไรใช่ไหมครับ
้
ครับผม
ค่ะ
ไปแซ่บกันเลยครับผม
นี่
ไทยแซ่บ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารมังสวิรัติแนะนำร้านนี้เลยค่ะ บ้านสวนไผ่สุขภาพ ร้านอาหารมังสวิรัติที่มีเมนูให้เลือกทานหลากหลายเมนู ทั้งต้มผัดแกงทอด ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้น ผัดบรอกโคลี ผัดโฮกแกงส้มดอกแค ลุยสวนเจ คั่วกลิ้งเจ ข้าวเหนียวปลาเจ ปลาทูเจ ขาเห็ดเจ ไก่เจ โดยอาหารของทางร้าน ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น วันนี้ยกสารพัดเมนูมังสวิรัติมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณทัศนะเจ้าของร้านบ้านสวนไผ่สุขภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณครีมครับ
สวัสดีค่ะ คุณคิมค่ะ
ครับครับ
คุณครีมก่อนอื่นเลยจุดเด่นของร้านเราคืออะไรครับ
อืม
จุดเด่นของร้านเรานะครับบ้านสวนไผ่สุขภาพก็คือเราขายอาหารมังสวิรัติแล้วก็
ค่ะ
อืม
เจ ตลอดเลยขายตลอดทั้งปีครับไม่ใช่แค่เทศกาลกินเจ
อืม อ๋อ ตลอดทั้งปีเลย
ใช่ ใช่เลย
ขายมายาวนานกี่ปีแล้วครับ
ขายมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
อ๋อยี่สิบ
โอ้โฮ
ปีแล้ว
ใช
ชำนาญ่เลยทีนี้อาหารต้องอร่อยแน่ ๆ
เออซึ่ง
ครับผม
แล้วเห็น
คุณแม่เป็นคนทำเลย
<chuckles> อ่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นผมทำแล้ว
เฮ้
อ้าว
ใช
ย คุณคิมทำเองเลยอะ
่ ทำเองเลยครับ
ถ้าอย่างงั้นอยากรู้แล้ว ลูกค้าที่ไปส่วนใหญ่ต้องเริ่มสั่งเมนูไหนครับ
อืม
เมนูแรกเลยครับ ขาเห็ดหอมคั่วสมุนไพร
อื้อฮือ
โอ้โฮอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขาเห็ดมีจุดเด่นยังไงบ้างอะ?
ด้วย อ่า texture มัน
ค่ะ
เหนียวนุ่ม แล้วก็ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยครับ
อื
นี
หอมกลิ่นสมุน่ไพรด้วย
ม
ข่าตะไคร้
อุ๊ยอันนี้ไม่รู้ต้องให้ป๊อปปี้ลองชิมดูเนาะ ว่าเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
ครับผม
แต่เอาจริง ๆ เป็นเมนูที่หลาย ๆ คนชื่นชอบนะ ขาเห็ดเนี่ย เพราะว่าส่วนตัวอะ อืม ชอบมากอยู่แล้ว
อืม
<chuckles>
แล้วมันเหมือนเนื้อสัตว์มากนะ เอาจริง
ครับ
ๆ ขนาดว่าเป็นเห็ดเนี่ย แต่ให้ป๊อปปี้อธิบายเราดีกว่า
อืม ต้องบอกก่อนนะว่าขาเห็ดเขาเนี่ยมันมีความกรุบสู้ฟัน
อืม
แล้วมันจะไม่ได้มีความเหลวเลย มันจะมีความแบบนึบๆหนับๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีความหอมของเห็ดหอม
เออ อืม
แต่ถ้าเรากินแบบเพลินๆไม่ได้นึกอะไรมาก จะเหมือนเนื้อสัตว์เหมือนกันนะ
มันเหมือนเนื้อ เหมือนเนื้อย่างอะ
เออ
แบบเหนียว ๆ หน่อยสู้ฟันน่ะ โอ้โฮ อร่อยมาก
แล้วมีกลิ่นสมุนไพรเบาๆด้วย โอ้ดี
ครับ
เออ
เออ เพื่อสุขภาพของจริงนะ
อะ
รวมถึงถัดมาเมนูต่อไปเลยครับนี่
ต่อไปครับ เห็ดทอดสามรสครับ
อืม
โอ้โฮ ทำไมต้องสามรสครับเนี่ย มีรสอะไรบ้างครับ
สามรส ออกเปรี้ยวหวานเค็มครับ
เปรี้ยวหวานเค็ม
ใช่
แล้วก็ราดมาให้แบบนี้เลยใช่
นี่
ราดมาให้เสร็จสรรพเลยครับ
ไหมคะ ดูกรอบน่าทานมาก ๆ คือระ
ใช่
คือถ้าจะกินเจเนี่ยของทอดต้องเข้านะ แล้วเป็นช่วงที่ดิฉันกินของทอดไม่รู้สึกผิดเลย
อืม ถูกต้อง
จริง
เออ แล้วใช้เห็ดอะไรมาทำครับนี้
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าครับ
เห็ดนางฟ้าเออ
ใช่
ก็จะได้ความเป็นพอเวลาไปทอดมันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถัดมาเมนูต่อไป
อ่า มัสมั่นครับมัสมั่นเจ
เฮ้ย มัสมั่นเจ
ใช่
มีด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เออ
แล้วใช้อะไรมาแทนเนื้อสัตว์อะครับ
เป็น อ่า ตัวโปรตีนเกษตรครับ
โปรตีนเกษตร
ใช
แหม่
อ๋อก็คือปกติมัสมั่นน่ะ
่
ก็จะปี เป็นไก่ เป็นเนื้อเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่อันนี้ก็คือใช้เป็นโปรตีนเกษตร
ใช่ครับ
ซึ่ง อ่า เดี๋ยวต้องให้ป๊อปปี้อธิบายว่า อ่า ตัวรสชาติมัสมั่นน่ะเหมือนแบบปกติไหม?
อื้อฮือ ถ้าเราหลับตาแล้วนึกถึง คือเหมือนมันจะนุ่มกว่าเนื้อไก่
เหมือนอะไร? โอ้โฮจริงดิ
มันจะไม่ได้ความแบบกัดโดนเนื้อนะ แต่มันจะได้ความกัดแบบเหมือนฟองเต้าหู้ ที่มีความแข็งกว่าฟองเต้าหู้หน่อยหนึ่งแต่รสชาติความเข้มข้นของมัสมั่นคือดีมาก
อืม แล้วรส
เหมือนมัสมั่นเป๊ะ
อื้อฮือ
อุ๊ย
แล้วมันซึมเข้าไปในโปรตีนเกษตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม?
ดี กัดปุ๊บแล้วมันชุ่มฉ่ำออกมาจากตัวเนื้ออะอุ๊ยดีมาก
โอ้โฮ
อันนี้อร่อย
อา นอกจากนั้นแล้วเห็นว่ามีแกงเลียงด้วย
อืม
โอ้โฮ อันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริง ๆ นะ ยังไงบ้างคะเมนูนี้เนี่ย?
ใช่
แกงเลียงใส่ฟักทองแล้วก็บวบครับ ใช่ แล้วก็เราใส่น้ำกระชายเข้าไปด้วย
อืม มีน้ำกระชายด้วย
ใช่
เหรอ
แล้วก็
โอ้โฮ
มี ตัวปลาร้าเจด้วยครับทำมาจากถั่ว
มีปลาร้าเจ
ปลาร้าเจ
ใช
ส่วนใหญ่
ด้วย
่
เจเนี่ยเขาจะใช้เป็นถั่วหมักหรือถั่วเน่าใช่ไหมคะก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ครับ
อืมตกใจเลยปลาร้าเจ
เนี่ย
เอ๊ะ ผมนึกภาพ เอ๊ะ นึกไม่ออก อ๋อ เป็นถั่วเน่าอ๋อ
ใช
เอ
โอเคซึ่ง
่
อ
รสชาติจะไม่ได้น่ากลัวนะ ต้องบอกก่อน รสชาติเขาดีนะ เพราะมันจะมีความเป็นอวลไปด้วยสมุนไพร
อืม อื
ใช่ไหม เป็นทานเพื่อสุขภาพได้ของจริงนะครับ
ม จริง เพราะมันเป็นผักอะเนาะ และแน่นอนค่ะ
original
original เลยคือจับฉ่าย
อืม นี่ original เลย อาหารเจต้องมี
ครับ
อืม
อันนี้คือพิเศษยังไงครับ
พิเศษยังไงก็ได้รสชาติผักเต็มที่เลยครับนุ่มเปื่อยกำลังดีครับ
แสดงว่าต้มใช้เวลาต้มตุ๋นเนี่ยนาน
ใช่ใช้เวลาต้มนาน
ไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บลงลงแป๊บเดียวแล้วขึ้นไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่แต่จับฉ่ายเขาต้องชมนิดหนึ่งมันไม่มีน้ำมันลอยขึ้นมา
อืม
ค
ถูกต้อืง
อแบบบางทีอะการที่แบบเอาผักรวม ๆ มาใส่ แล้วก็คือเหมือนผัดมาแล้ว แล้วก็มาทำอีกรอบหนึ่งอะมันจะมี
ครับ
เออ
น้ำมันลอยขึ้นมา แต่อันเนี้ยดูใหม่
ถูกต้อง
ดูสด ดูอร่อยอะเออชมเลย
โอ้ ย ของดี น่าทานทั้งนั้นเลย
อืม
ถัดมาฮะ ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิครับ
ฮะ มีด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ
ข้าวคลุกกะปิเจนะ
เออ
ใช่ครับ
อุ๊ยอันนี้ต้องชิมอะจริง
เดี๋ยวเอาคุณแพมลองชิมหน่อยสิ แล้วใช้อะไรมาแทนหมูหวาน แล้ว แล้วก็พวกเครื่องที่เป็นเนื้อสัตว์อะครับ
จะมีเต้าหู้กับโปรตีนเกษตรครับใช่แล้วก็ส่วนตัวกะปิเราเป็น
อ๋อแล้ว อืม
อ
กะปิจากถั่วเหมือนกัน
ื ม
เดิมคือจะเป็นเคย แต่พอนี่ใช้เป็นกะปิจากถั่วเน่านี่แหละเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ เอาเอาเอาเดี๋ยวให้คุณแพมบอกรสชาติเราหน่อย
โอ้โฮ
เป็นยังไงข้าวคลุกกะปิเจ
เชื่อไหม ข้าวคลุกกะปิปกติอะอร่อยนะ แต่พอได้กินอันเนี้ยบอกเลยว่าติดใจมากเลย
อืม
ไม่กินแบบของปกติก็ได้นะ
อือฮึ เออ
กินอันนี้ได้เลย รสชาติก็คือตัวกะปิอะมันจะมีกลิ่นถั่ว คือเขาเรียกว่าถั่วเน่าเนาะ เพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าถั่วเน่าแล้วจะมีกลิ่นไม่ดีนะ มันกลิ่นหอมมาก ๆ
นี่
เค็มกำลังดี แต่ไม่เค็มเท่ากะปิปกติ
โอ้ น่าสนใจนะ
อืม
รวมถึงอันนี้ก็เป็นเมนู signature
ใช่ครับเต้าหู้ผัดขิงครับ
อา
อืม
โอ้โฮ นี่คือเป็นเต้าหู้ชิ้น ๆ แบบนี้เลย
ชิ้นใหญ่ๆเลย
เพิ่มในเรื่องของโปรตีนไปด้วย
แล้วก็ผัดขิงด้วย
ใช่ครับ
โอ้โฮ เน้น ๆ แน่น ๆ ผมถามนิดหนึ่ง ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นถ้า
เท่าไรครับ สำหรับราดข้าวก่อนอะ
อืม
ราดข้าวเริ่มต้นสี่สิบห้าบาทครับ
เริ่มต้นราดข้าว สี่สิบห้า บาท เลือกได้ หนึ่ง อย่าง อย่างงี้ไหมครับ หรือว่า
เลือกได้สองอย่าง
สองอย่าง
อุ๊ยได้สอง อย่างเลยเหรอ
ใช่เลือกได้สองอย่างเลย
โอ้โฮ
ใส่ ใส่สัก สาม อย่างเท่าไรอะ?
สามอย่างเป็นห้าสิบห้าครับ
โอ้เพิ่มมาสิบบาท
สาม อย่างห้าสิบห้า แล้วถ้าเป็นจานเดี่ยวล่ะ
เพิ่มสิบบาท
เริ่ม
จาน
อืม
ต้นเท่าไร?
เดี่ยวกับข้าวเริ่มต้นสามสิบห้าบาทครับ
อุ๊ย ราคาดีมาก
อืม ราคาดีจริง
เออเอา เวลาเรายังมีอยู่
อา
ครับ
อยากรู้ อยากจะแนะนำเมนูไหนเพิ่มเติมไหมครับคุณครีม
อันนี้เลยครับขนมจีนน้ำยาเห็ด
เฮ้
อืม อุ๊ย
เป็นน้ำยากะทิ
ยขนมจีนน้ำยาเห็ด
ร้านนี้มีหลากหลายมากเลยนะ
ใช่
ไม่อยากกินข้าวไม่เป็นไรจ้ะ
เออ
มีขนมจีน
โอ้โฮ
น้ำยาเห็ดด้วยนะ
ใช่ครับ
เจ สิบ วันนี้ไม่มีเบื่อเมนูเขาเยอะจริง
อืม
ๆนะ
กินสามร้อยหกสิบห้า วันยังได้ เขาเปิดตลอด <chuckles>
ใช่ และรวมถึงข้าวซอย
มีข้าวซอยด้วย
เอ๊ย ยังไงครับเนี่ย มี มีให้เลือกกี่เส้นครับเนี่ย?
โอ้
ข้าวซอยนี่เราจะใส่ใส่หมดทั้งสองเส้นเลยทั้งเส้นกรอบทั้งเส้นนุ่มเลย
อ๋อให้เลือกก็คือไม่ต้องให้เลือกเลยมาทั้งคู่เลย
มาทั้งคู่เลย
มาทั้งคู่
อ๋อแล้วใช้อะไรแทนเนื้อไก่ฮะ
ใช่ จะเป็นเต้าหู้กับโปรตีนเกษตรเหมือนกันครับ
อื
เธออาหารเหนือก็มานะน้ำพริกหนุ่มเขาก็มียังไงเนี่ย
ม ยังไง อ่าเออน้ำพริกหนุ่มด้วย
น้ำพริกหนุ่มก็มีครับ
โอ้
ว้าวมากแล้วมันจะได้ความเผ็ดความจัดจ้านเหมือนน้ำพริกหนุ่มจริงๆไหมอะ
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
เหมือนกันเป๊ะเลยแค่เครื่องปรุงไม่มีน้ำปลาใส่เกลือแทนใช่ไหม
เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ครับ
เออ
นั่นไงอร่อยเหมือนกัน
อ่ะย้ำ ย้ำเลยนะว่าเจนี้สิบวันคุณไม่มีเบื่อแน่นอนมีให้เลือกเยอะร้านอยู่ที่ไหนครับ
อืม
ร้านนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยอารีหนึ่งครับพหลพลโยเอ้ยพหลพลโยธินนะครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะสั่งสั่ง เดลิเวอรี่ ได้
สั่งเดลิเวอรี่ได้ครับ
ไม่มีปัญหาร้านเปิดกี่โมงกี่โมงฮะ
เจ็ดโมงเช้าหกโมงเย็นครับ
ยาวๆกันไป
เออ
นะฮะทานเจเอาให้สนุกปีนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเริ่มได้เลยพรุ่งนี้ขอบคุณมากนะครับคุณครีมครับ
พรุ่งนี้อ่ะเริ่มเลยล้างท้องจ้า ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครั
ขอบคุณ
บขอบ
ะ
ครับ
คุณครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัสหกกล่อง หนึ่งพันเก้าสิบบาทผมลองทานแล้วรสชาติดีมากรวมถึงมาแล้วฮะฤดูชมทุ่งดอกไม้ที่เชียงใหม่จะสวยงามขนาดไหนพักสักครู่ครับ
อืม อืม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โฮ โพรโมชันเลิศมากเลยครับต้อง
จริง
อืม
โทรอะไรนะครับแพม
หนึ่งสี่สี่ศูนย์ง่ายนิดเดียวเอาไปเลยหกกล่องในราคา หนึ่งพันเก้าสิบบาทราคานี้ไม่มีอีกแล้วเพราะรอบที่แล้วได้แค่ห้ากล่อง
โอ้โฮ
นี่คุ้มสุดแล้ว
อืมจริงค่ะ
นะฮะ
อ่ะแล้ววันนี้วันศุกร์เนาะเราพาไปเที่ยวค่ะที่ไหนก่อนนะ
ใช่
อะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมฤดูทุ่งดอกไม้นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อืม นี่เลยค่ะแล้วก็จะพาไปรถไฟมินิด้วยก็คือจะเป็นมินิเหมือนเป็นเนรมิตคาเฟ่อะ
ครับ อืม
โอ้
ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
อ่า แล้วผมจะพาทุกคนนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูย่างกะทิ อุ๊ยไม่เหมือนใครเลยเนาะ
อืม
ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับผม
เออ
ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้พาไปเช็คอินกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในช่วงนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ ในงาน I Love Flower Farm Season ห้า โดยจัดขึ้นที่สวนดอกไม้ I Love Flower Farm อำเภอแม่ริมค่ะ โดยปีนี้ยกเอาดอกไม้นานาชนิดจากทั่วทั้งทวีปยุโรปและเอเชียมาไว้ในที่เดียว ซึ่งไฮไลท์คือทุ่งดอกลิ้นมังกร ทุ่งดอกซันเวียสีม่วง และทุ่งดอกกุหลาบบนพื้นที่กว่า สิบหก ไร่ ทุ่งดอกไม้สวยๆที่คุณสามารถถ่ายรูปได้แบบจุใจ ใครสนใจไปเช็คอิน ไปเที่ยวชมดอกไม้ ไปพักผ่อนกับวิวสวยๆ เขาเปิดให้ชมตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้า ตามไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดชัยนาท ชวนไปนั่งรถไฟมินิชมวิวแบบชิลๆกันที่เนรมิตคาเฟ่ ตั้งอยู่ที่อำเภอมโนรมค่ะ
คาเฟ่กลางทุ่งนาบรรยากาศดี มีอาหารไทย ฟิวชั่น อิตาเลียน และเครื่องดื่มครบจบในร้านเดียว เมนูแนะนำยกให้กับเมี่ยงคำเนรมิต พิซซ่าหน้าเนรมิต และของหวานอย่างกล้วยบวชชีเนรมิต หน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะ ส่วนไฮไลท์ที่คุณต้องห้ามพลาด คือการมานั่งรถไฟมินิคีฮะ หนึ่งแปดสาม หนึ่งเดียวของชัยนาท ที่จะเปิดให้นั่งชมวิวแบบนี้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม โดยรถไฟขบวนนี้จะพาเที่ยวชมบรรยากาศและวิวสวยๆรอบๆคาเฟ่ ระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร ใครสนใจมาเที่ยวมาพักผ่อนแบบนี้ ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ตามมาเช็คอินกันนะคะ ปิดท้ายวันนี้พาไปชิมของอร่อยกันที่จังหวัดสมุทรสงคราม ปักหมุดมาเลยค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูย่างกะทิสด ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาห่างจากตลาดน้ำอัมพวาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้มีให้เลือกกว่า สามสิบ เมนู แนะนำเลยค่ะบะหมี่จานใหญ่ บะหมี่แห้งโปะด้วยหมูย่างกะทิสดฉ่ำๆ หรือจะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟ เย็นตาโฟสูตรเด็ดรสเข้มข้น นอกจากก๋วยเตี๋ยวยังมีขนมจีนซาวน้ำ และเมนูทานเล่นอย่างจ้อปลาทูและไส้อั่วปลาทู ที่ทำจากเนื้อปลาทูล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีสารพัดเมนูขนมไทยสูตรคุณยายให้เลือกชิมกันอีกด้วย ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตามไปชิมกันเยอะๆนะคะ
โอ้โฮ เมื่อกี้อาหารน่าทานทุกอย่างนะ แต่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือน้องหมานั่งรถไฟ
เออ
เนาะน่ารักอะ
อยากไปชัยนาทแล้วเนี่ย
ไปกันไหมไปไหมอยากนั่งอะ
อืม อืม
อยากไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
เออ
เอ
ครับ
อยากไปรถไฟมินิแล้ว
อแต่ก็เอาก่อนเดี๋ยวเราต้องแจกกันก่อนวันนี้
อืม ขอแจกของรางวัลหน่อยจ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้รายชื่อเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับ
อา
ผู้โชคดีของเราคุณจินดาคร
คัรับ
บ
นี่เลยค่ะ
ผม ทุกคนพรุ่งนี้ก็เทศกาลกินเจแล้วนะ
นี่เอาละ
บางคนเขาก็เริ่มล้างท้องตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับผม
อืม ก็คือพรุ่งนี้เราต้องล้างท้องแล้วใช่ไหมถ้า
ครับ
ถูกต้องครับผม
จะกิน
คุณกินไหม
อืม กิน
ปกติเมนูเจเมนูโปรดคืออะไร
จริงๆอะอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วไงจะชอบกินเป็นปลาเค็มเจ
อืม อ้าว แล้วเขาใช้อะไรอะ
เหมือนเป็นเต้าหู้ข้างบน
อา
แล้วเหมือนปลาเค็มมากตัวหนังอะจะเป็นสีดำๆ
เหรอ
เหรอ
ใช
เหรอ
่
อุ๊ย น่ากินอะ
ดูน่าจะยากนะผมไป
เออ
อา
กินบ้านสวนไผ่สุขภาพนี่แหละดีกว่า
อ๋อ เหรอ
ดูน่าจะไปซื้อเขานะกินง่ายสุดแล้ว
แต่เทศกาลกินเจที่ภูเก็ตนี่คือปังมากเลยนะเออ
ใช่ไหมเออ
รับสายแล้ว สวัสดีครับคุณจินดาปะครับ
ใช่ค่ะ
โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะครับ
แซ่บพาซ่าอ๋อค่ะ
น
อ
อ
ะอยู่จังหวัดอะ
า
า
ไรครับคุณจินดาครับ
อยู่จังหวัดสตูลจ้ะ
อยู่จังหวัดสูตูลอ่า
ต นชาวใต้เอ
ชาวใต้วันนี้เป็นผู้โชคดี
อ
รับไปเลยเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ three in one จากสมาร์ทโฮม
หรือเปล่าคะเนี่ย
จริงครับผมยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเดี๋ยวที่เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับคุณจินดา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับนี่ไงบางทีส่งมาแล้วโทรเราโทรเข้าไปหาตกใจว่าไม่คิดว่าได้จริงไง
ตกใจสิ บางคนรอนานมากเป็นปีก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
นะ
โอ้โห
เอาละ
อะ
คุ้มค่ากับการรอและเย็นนี้นะครับอย่าลืมชมละครเจ้าสาวบ้านไร่และค่ำนี้ครับทองเนื้อเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่แล้วครับจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
อืมส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
อืม
พวกเรา
พวกเราแซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พลาซ่า